อีกรอบหนึ่งค่ะ มา
เอาน้องครับไปอย่างรวดเร็วครับ พร้อมนะครับ โอเคครับ การพร้อมครับห้าสี่สามสอง
รอดอเด็กไทยผมเกลียน ไปเรียนก็เกาะรถเมล์ ไม่รอแต่เราแต่งตัวเก๋ เกเรไม่เป็นเหมือนใคร รอดอเด็กดีทุกคน รอรออดทนถึงใจ ถึงภายอาจองไม่หวั่นไหว เมืองไทยมีภัยเรารบ เพราะครูฝึก เหี้ยมและโหด กวนใจเราจนเกือบไม่คบ เคี่ยวและฝึก แทบสลบ จบหลักสูตรก็เลยดูพร้อม เราจะยอมก็แต่เรื่องรัก เรื่องความรักรอดอก็มักจะตรอม